กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้ฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงนะคะแบบ 100% นะคะด้วย NK นะคะตัวนี้มีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% ภูคาวเคอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลร่างกายของคุณใครที่ป่วยบ่อยลองทานดูลองทานเสริมนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคนที่เป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ก็ลองทานดูได้นะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็สอบถามผ่านทาง call center ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 นั่นเองนะคะ เดือดกันเนาะเมื่อวานนี้ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะเกี่ยวกับโฆษณา iPhone เนาะถ้าเกิดมองในคนผลิตโฆษณาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าการทำโฆษณาไม่ชมก็ต้องด่านะรันรู้ป่ะ หลักของการทำโฆษณาไม่ชมก็ต้องด่าแต่กระแสด่าก็เยอะเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมนะคะเพราะหลายคนอย่างแม่ลีน่าจังก็บอกว่าเป็นการดูถูกคนไทยเป็นการดูถูกประเทศไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะดูล้าหลังไปเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วนะคะถ่ายก็ไม่ได้ไปถ่ายที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ใช้สนามบินดอนเมืองซึ่งเป็นสนามบินเก่าเนาะในการถ่ายทำนะคะแล้วก็การแต่งตัวสีต่างๆทำให้ประเทศไทยดูเป็นประเทศโลกที่3นะคะซึ่งจริงๆแล้วฝรั่งหลายคนเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าประเทศไทยทำไมเจริญแล้วก็ว้าวกว่าที่เขาคิดไว้เยอะเลยนะคะล่าสุดนะคะ พิธีกรหนุ่มหล่อคนนี้นะคะกูไม่ขำนะคะซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์นะคะด่าเดือดโฆษณา iPhone เหยียดคนไทยนะคะกลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างร้อนแรงเลยนะคะหลังจากมีค่ายมือถือยักษ์ใหญ่อย่าง Apple นะคะได้เผยแพร่โฆษณาตัวใหม่ที่ปักหมุดถ่ายทำที่ประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่ากลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนไทยไปในทิศทางที่ลบว่ารู้สึกไม่ปลาบปลื้มอย่างแรงเพราะองค์ประกอบสถานที่นะคะคอสตูมขัดกับสิ่งที่ Apple นำเสนอมากๆแถมมีการนะคะย้อมสีให้ดูเป็นโทนสีเหลืองดูโบราณนะดูเก่านะคะถ้าใครไม่รู้เขานึกว่าอินเดียนะคะค่อนข้างที่จะเหยียดนะคะสื่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยได้ออกมาล้าหลังนะคะแล้วก็ด้อยพัฒนาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอันนี้สนามบินบ้านเราก็ไม่มีอย่างนี้นะลัน สนามบินจังหวัดก็ไม่มีนะโอ้แต่ฉันเคยไปประเทศอาเซียนประเทศหนึ่งนะเพดานเป็นอย่างนี้นะฉันเคยเจอนะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะในเรื่องของการเดินทางที่ค่อนข้างเก่านะคะจนเหมือน location ของการถ่ายทำเป็นประเทศอื่นไปเลยนะคะทำเอาสาวกหลายๆคนถึงกับขั้นอยากเลิกใช้แบรนด์ดังต่อไปนี้นะคะแม่ลีน่าเขาก็บอกว่าเขาด่านะแต่เมื่อคืนมีคนเห็นแม่ลีน่าที่กดออกมาด่านี่ยังใช้ iPhone อยู่นะคะงานนี้ล่าสุดนะคะพิธีกรนักแสดงชื่อดังอย่างซีศิวัฒน์นะคะโชติชัยชรินทร์นะคะขอไม่ทนกับประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นกันออกมาโพสต์ภาพโฆษณาดังกล่าวพร้อมระบุว่ากูไม่ขำบอกเลยโคตรเฮียนะคะโคตรเฮียก็คือโคตรเฮียนะคะถ้าไม่เสียดายตังนะแม่งเคลี้ยงทิ้งจริงๆเคลี้ยงเลยลูกนะคะก่อนได้มาตอบคอมเมนต์รัวๆเอาไว้นะว่า แอบโกรธนะคะทั้งที่นะคะเราก็เป็นสาวก Apple มาโดยตลอดนะคะก็เพราะซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละครับเราถึงดูแย่บ้านเราเนี่ยไม่ได้ล้าหลังขนาดนั้นประเทศไทยเรามีสิ่งที่ดีๆเยอะแยะมากมายทำให้คนเข้าใจได้แต่ผมไม่ขำกับภาพลักษณ์ที่คนอื่นเขามองเราไม่ดีนะคะคุณผู้ชมขานะคะส่วนคุณแม่ลีน่าจังนะคะคุณแม่นี่ก็บอกว่าเปิดศึกหนักเลยนะคะแต่คุณแม่ยังใช้ iPhone อยู่นะ คุณแม่ใช้ iPhone นะคะเมื่อวานนี้ใน TikTok คนเขาเห็นคุณแม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุณแม่ยังใช้ iPhone แต่เขาด่า iPhone คุณแม่ก็ยังใช้อยู่นะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นกูรูนางงามด้วยนะคะเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะคะก็สับแหลกสับยับเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจะมันขนาดไหนไปฟังคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
มันยังไม่เคยเห็นค่าของคนไทยเลย มันดูถูกคนไทย มันดูถูกประเทศไทย ทำภาพยนตร์โฆษณาออกมา ก็ สร้างที่มันโกหกหลอกลวงประชาชน ทั่วโลก คนดูปุ๊บเขาก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยล้าหลังเป็นประเทศที่สาม ล้าหลังไปอีกตั้ง100 ปี ทั้งที่สิ่งที่มึงสร้างมันไม่เป็นความจริงเลย มันเป็นการประจานการท่องเที่ยวของไทย มึงกำลังทำลายประเทศไทยไอโฟนแอปเปิลและมึงยังไม่เกรงใจประเทศไทยว่าผู้ใหญ่ในบ้านมึงให้เกียรติมึงขนาดไหน มึงมาทำมาหาแดกในประเทศไทย แล้วคนไทยก็ซื้อไอโฟนมึงเยอะที่สุดในโลก ไอ้สัตว์ มึงเลวมาก มึงจะถอดโฆษณาออกไหม ก่อนที่ประชาชนจะรวมตัวกันทั้งหมดนะไป ประท้วงมึงที่สี่แยกราชประสงค์ให้มึงทุบ
เดี๋ยวออกเอาได้นะคะ คือ เดี๋ยวมาฟังอีกคนนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะพูดในมุมมองของคนที่เรียนจบโฆษณามาเนาะ เดวิดวิลเลียมนะคะฟาดเดือดโฆษณา iPhone เหยียดคนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษชื่อดังนะคะดังเห็นโฆษณา iPhone ก็พาหงุดหงิดนะคะก็เห็นหงุดหงิดทุกเรื่องนะคะเขาบอกว่านะคะขยันขุดความเก่ามานำเสนอด้านเดียวจนทนไม่ไหวนะคะอาจจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
จะไปเปรียบเทียบเรื่องสนามบินต่อเลยทุกคนว่าจริงๆแล้วนะสนามบินในประเทศไทย modern กว่าทันสมัยกว่า JFK ที่สหรัฐอเมริกาอีกนะทุกคน ซึ่งกูขอได้ถามพวกมึงได้ปะถ้ามึง search แค่เนี้ยมึงก็จะรู้ว่าสนามบินในบ้านกูจริงๆคือดีมากและประเสริฐมาก แล้วมึงจะอุตส่าห์ไปหาสนามบินในคลิปของมึงที่ดูเก่าแก่ที่สุดในบ้านกูไปพร่ำเพรื่ออะไรแต่ถ้าเป็นแค่นี้ใช่ปะพี่อาจจะพอให้อภัยได้นะทุกคนแต่มันยังไม่จบอีกนะเพราะถ้าเธอดูต่อเนี่ยคุณจะเห็นว่าเมื่ออีกครอบครัวเนี่ยขึ้นแท็กซี่ใช่ปะเขาอุตส่าห์ไปหาแท็กซี่ที่แบบโอ้โหเก่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะฮะไม่ใช่แค่ของบ้านกูแล้ววันนี้พี่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำในฐานะชาวต่างชาติคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่มาหลายปีใช่ปะว่าตั้งแต่ที่กูมาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ว่าพี่จะขึ้นกี่แท็กซี่ก็แล้วแต่เถอะไม่ว่ากูจะขึ้นแท็กซี่ 5,000 ตัวก็แล้วแต่เถอะกูไม่เคยเลยนะฮะขึ้นแท็กซี่ที่ดูยากขนาดนี้อย่างแน่นอนพี่กล้าพูดคำนี้เลยนะฮะว่าทุกอย่างในคลิปเนี้ยไม่เว้นแต่อย่างเดียวเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทยในสายตาของชาวโลกเนี่ยดูแย่สุดๆแล้วคือถ้าเธอดูต่ออีกนิดนึงใช่ปะเขาก็จะไปโรงแรมกันต่อแต่โอ้โหโรงแรมที่มึงอุตส่าห์เลือกมาเป็นโรงแรมที่น่าจะดูเก่าแก่ที่สุดน่าจะแบบเก่า 1,000 ปี ซึ่งฉันขอเนี่ยถามว่ามึงได้ปะว่ามันจำเป็นหรือเปล่า ว่าคุณต้องหาทุกอย่างที่ดูแย่ขนาดนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ แล้วสิ่งที่ Apple ควรรู้ไว้คืออะไรหรือปะในเมื่อที่คนไทยชอบโดนดูถูกทั่วโลกอยู่แล้ว ในเมื่อที่คนแบบชาวต่างชาติชอบเหยียดพวกเราอยู่แล้วใช่ปะคือคำถามของกูคือมันจำเป็นหรือเปล่าว่าคุณต้องมาซ้ำเติมพวกเราแบบนี้ปะคือขออนุญาตเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่ไม่น่ารักแม้แต่นิดเดียว
นะคะนั่นก็คือมุมมองของฝรั่งที่มองเมืองไทยเนาะแล้วก็มุมมองของคนไทยที่มองโฆษณาชิ้นนี้นะคะแต่ในฐานะของคนผลิตเคยทำโฆษณานะคนเรียนจบโฆษณามาอย่างพี่เต๋าเนี่ยนะคะ โฆษณาเนี่ยมันมีหลักอยู่ว่า เวลาทำเนี่ย ไม่ด่าก็ต้องชม โฆษณาคนโฆษณาเขามองแค่นี้รัน ไม่ด่าก็ต้องชม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยชมยาก ทำให้ชมคนชมยากเพราะคนจะเปลี่ยนคนจะเห็นโฆษณาคนจะเปลี่ยนเลยเข้าใจปะ แต่คนยิ่งด่าเป็นยังไงคะ จดจำคนยิ่งด่ายิ่งเข้าไปดูไหม เข้าไปดู คนยิ่งด่ายิ่งเข้าไปดู นะคะ นี่แหละค่ะจำไว้เลยนะคะเขาประสบความสำเร็จแล้วในการประชาสัมพันธ์ค่ะ ยิ่งเราด่าเขาเยอะ คนยิ่งเข้าไปดูเยอะ ถ้าเราไม่พูดถึงเขาเลยคนก็ไม่สนใจถูกต้องไหม แต่ยิ่งเราไปด่าเขาเนี่ยคนมันยิ่งเข้าไปดูเราของเขาเยอะเลยว่าทำไมสามคนนี้ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านความคิดถึงด่าแรงขนาดนี้คนก็จะเข้าไปดูเยอะ ก็เหมือนในนี่ไง พิธีเปิดโอลิมปิกรันจำได้ไหม ทุกคนเปิดก็ ดีเพลงเพราะดีโชว์สนุกดีแต่รอบนี้เป็นยังไง ด่า เป็นข่าวทั่วโลก CNN ยังต้องรายงานเลย The Last Supper ใช่ไหม เป็นการล้อเลียน แล้วก็มีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ออกมาเรียกร้องสุดท้ายลบคลิปแต่ว่าคลิปมันลบไปใน YouTube แต่คลิปที่เขาอัดเอาไว้มันก็ยังอยู่เธอเข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในการทำโฆษณาเนี่ยในมุมของนักโฆษณานะคะ ถือว่าเขาประสบความสำเร็จ ด่าก็ไม่สนเพราะสุดท้ายเดี๋ยวคนไทยก็ลืมแล้วก็ไปซื้อ Apple เหมือนเดิม เข้าใจไหมลัน นี่แหละ เขาประสบความสำเร็จในมุมของคนทำโฆษณานะไม่ได้เป็นมุมของประชาชนนะเวลาจะเม้นอะไรคิดก่อนนะในมุมของคนทำโฆษณาเขาจะต้องทำให้คนพูดถึงถ้าไม่พูดถึงเขาไม่ประสบความสำเร็จการพูดถึงมีหลายแบบเช่นชื่นชมซึ่งมันยากมาก2ด่า ด่าเนี่ยมันจะเป็นไวรัลคลิปแล้วคนจะเข้าไปดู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 ว่าทำไมต้องด่าขนาดนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยฝรั่งที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่า ภาพบรรยากาศในโฆษณา Apple เนี่ยนะคะมันไม่เหมือนประเทศไทย มันไปละม้ายคล้ายอินเดีย เพราะว่าไอ้ดอกไม้สีเหลืองสีส้มอะรัน มันไม่ได้แท็กซี่ไม่มีใครเขาใส่กันแล้วมันเมื่อ40 ปีที่แล้ว40 ปีที่แล้วก็ไม่ใช่ดอกไม้สีเหลืองนี้ไม่ได้รถนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ ประเทศอินเดียถ้าเป็นประเทศอินเดียนะเชื่อแต่ถ้าเป็นประเทศไทยมันพลิกไปหมดแล้วไงณปัจจุบันเนี่ยสนามบินของเราเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ย ต่างชาติก็ยังตกใจว่าทำไมมันสวยงามขนาดนั้น นะคะแล้วก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินเชื่อมสนามบินกันด้วยนะ Z1 นะคะแล้วก็มีรถนะคะ Airport Link เนี่ยนะคะยิงตรงมาที่กลางกรุงเทพมหานครส่วนโรงแรมในเมืองไทยโรงแรมลักษณะอย่างเงี้ยณปัจจุบันมันก็แทบจะไม่มีแล้วเนาะมันไม่มีแล้วอะค่ะถ้าคุณจองผ่านทางเว็บไซต์หรือต่างๆคุณจะได้โรงแรมที่ดีกว่านี้ประมาณ100 เท่าอันนี้เราก็ต้องพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้าทำแล้ว คนไม่ด่าเข้าใจป่ะ โอ้ยเมืองไทยสวยเพราะว่ามันสวยติดระดับโลกอยู่แล้วว่าประเทศไทยเราต้องยอมรับนะคะว่า1 ใน 3ของโลกนะคะที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะที่สุด เข้ามาดูเยอะที่สุดนักรีวิวเข้ามาเยอะที่สุดนะคะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยหลายประเทศนะคะบอกว่าทำไมที่บ้านเขามันเงียบเหงาจังเลยไม่มีคนไม่มีนักท่องเที่ยวเพื่อนพี่ไปพม่าบอกไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเงียบสนามบินเมียนมาเงียบมากเพื่อนพี่ไปข้างๆเนี่ย ติดกันก็เงียบเงียบกันไปหมดนะคะแต่พอมาประเทศไทยอ่ะเขาไปถ่ายที่สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ โอ้โหคนจะเหยียบกันตายเหมือนแจกของฟรีอ่ะนะคะแล้วก็มองเป็นสองอย่างแล้วกันเนาะ ว่ามันทำออกมามันอาจจะไม่ตรงปกแต่ว่าคนมันก็อยากจะมาเห็นว่ามันเป็นจริงอย่างโฆษณาหรือเปล่าแต่พอมาเห็นเสร็จปั๊บฝรั่งส่วนใหญ่ 100% จะบอกว่าไม่เหมือนที่โฆษณาที่ Apple ทำเพราะเมืองไทยซีวิไลไปไกลเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูนะคะมีภูข้าวเคอร์ซิตินนะคะใครเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานควบคู่กับยาที่คุณทานนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทซื้อ2กล่องโปร 4,500 บาท แล้วก็สั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นะคะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้าเนาะเมื่อคืนออกมาแล้วนะคะเราได้เห็นภาพดาราเคฟกระเทยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะแต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ประกันตัวนะคะโดนอายัดตัวต่อไปนะคะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวด้วยเช่นเดียวกันพักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ